คลิปนี้ชื่อว่าที่สุดของน้ำมนต์ไล่คุณไสยมนต์ดำครับ อันนี้เป็นเรื่องวันนี้มีเรื่องที่ท่านสมาชิกท่านหนึ่งนะครับ ก็คือคุณพี่ปุ้มนะฮะเราสนิทสนมกันดีมาก พี่ปุ้มได้ไลน์มาแล้วก็โทรมา ในไลน์เนี่ยพี่ปุ้มได้ส่ง ภาพของ ผู้ชายท่านหนึ่งก็คือเป็นเป็นญาติเป็นพี่อะไรประมาณนี้นะครับ ส่งมาอยู่นอนอยู่บนเตียงแล้วก็ ภาพที่เห็นนี้ก็น่าตกใจนะครับ เป็นภาพที่ ตาเขาเบิกโพลงผมก็ไม่อยากจะทำให้ดู เดี๋ยวเดี๋ยวผมขออนุญาตพี่เขาว่าเดี๋ยวผมขอแคปเฉพาะ ดวงตาแล้วเดี๋ยวให้เอามา insert ให้ดูครับ พี่ผมก็โอเคนั้นเดี๋ยวจะได้เห็นภาพเฉพาะดวงตาที่เขานอนตัวแข็ง ตาค้าง มือสั่นมือไม้สั่น ไม่กินอาหารไม่กินน้ำ แล้วก็คราวนี้ทางบ้านเนี่ยก็เป็นห่วง จึงได้ พาพี่เขาตรวจหมดทุกอย่าง ซี ที สแกน เจาะไขสันหลัง คือคือหนักๆตรวจหมดเลย ดังนั้นย่อยๆไม่ต้องห่วงเขาตรวจหมดไม่พบเหตุอะไรที่ทำให้เขา เป็นอย่างนั้นพอดีพี่ปุ้มก็นึกได้ว่าเอ้ยโทรหาจันหนิงดีกว่า ดังนั้นผมก็เลยบอกพี่ปุ้มเดี๋ยวผมรอผมนิดนึงวันนี้มันวันธรรมดา ถ้าจะถามเนี่ยต้องเป็นวันอาทิตย์ที่เรือนกรรมฐานที่วัดแดงประชาราษฎร์แต่ จะพยายามให้ ขอให้จันนนท์เนี่ยเขาบอกโดยอ้อมก็แล้วกันเพราะว่าต้องเป็นวันต้องเป็นวันนั้นนะครับเพราะว่าวันวันอาทิตย์วันอาทิตย์ที่เรามีสอนเนี่ยมันมีการไหว้พระมีการสร้างบุญและมีการปฏิบัติบูชาตรงนั้นน่ะครูบาอาจารย์เขาอนุญาตให้อาจารย์นนท์พูดแต่ว่าวันธรรมดาเนี่ยไม่ให้พูดอันนี้ เมื่อเป็นอย่างนั้นปุ๊บผมก็เลยส่งภาพให้อาจารย์นนท์ทางไลน์บอกนนท์ดูหน่อยซิแต่ส่วนตัวรู้ว่าเขาโดนของแน่นอนแต่ลองให้อาจารย์นนท์ confirm ดีกว่าอันนี้พออาจารย์นนท์ เห็นปุ๊บเนี่ยก็สักแป๊บหนึ่งแกก็ไลน์มาบอกผมบอกว่าจริงๆต้องบอกว่านั่งอยู่ห่างกันแค่ห้าเมตรแต่อาจารย์นนท์จะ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 เงียบนะครับจะสงบ ก็ไลน์มาบอกว่าให้เอาน้ำพระพุทธมนต์ วันไหว้ครู ให้เขา โดยด่วน นะครับพอเท่านี้ปุ๊บผมรู้แล้ว ผมรู้แล้ว ผมก็เลย โทรไปบอกพี่ปุ้ม น้ำพระพุทธมนต์เนี่ยสมาชิกทุกคนของเราเขามีหมดพี่ปุ้มเก็บไว้หรือเปล่า นะครับพอคราวนี้แกเก็บไว้แต่อยู่ที่บ้านผมบอกไปไปเอามาด่วนเดี๋ยวมันจะหนักกว่านี้ เพราะฉะนั้นเมื่อพวกเราต้องนึกนะเขา เอ่อพี่เขาไม่ไม่กินน้ำด้วยนะครับ ไม่กินน้ำไม่กินข้าว ดังนั้นเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้นผมบอกว่าให้พี่อาราธนาพระบารมี ของพระพุทธเจ้าแล้วก็ครูบาอาจารย์ อ่าแล้วก็ แล้วก็ให้พรมที่ศีรษะ และ ให้กินผสมน้ำก็ได้ใส่ไปหรือหยดก็ได้แต่ว่าผมว่าผสมน้ำให้กินถ้าเขาพอไหวนะ คือเหมือนกับเขาไม่ค่อยตอบสนองอะไรนะครับ บางทีก็รู้ตัวบ้างบางทีก็ไม่รู้ตัวแบบนี้ ท่านท่าน ท่านสมาชิกนะครับ หลังจากที่ทำแค่นี้นะครับเมื่อเอาน้ำมาลูบหน้าให้พี่ชายเขาอะพี่ชายเขามีอาการหายใจแบบเนี้ย ผมผมอาจจะทำได้ไม่เท่าเขานะครับคือเขาเป็นของเขาเองนะครับแล้วก็ตอนหยดใส่ปากแกก็ แบบมันมันมีปฏิกิริยาตอบ เอ่อมันสู้กันนะ <laughs> นะฮะ น้ำพระพุทธมนต์ที่ว่าเนี่ย พวกเราครับสุดจริงๆคนพี่คนเนี้ยเขาโดนหนักมากนะครับ ปรากฏว่าหลังจากที่ให้ปุ๊บนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ทานทานน้ำทานอาหารได้แล้วทานน้ำแล้วก็ทานผลไม้แล้วก็บอกว่าอร่อย คือ มีสติสัมปชัญญะกลับมานะครับแล้วก็ตอบโต้ได้ ต้องเรียนว่า น้ำพระพุทธมนต์เนี่ยคือผมไม่ขายนะผมบอกก่อนว่าผมมีแล้วก็ เอ่อ เอาเป็นว่าท่านทำให้ในวันไหว้ครูก็แล้วกันแต่ผมไม่ขอบอกว่าเป็นใครแต่ว่ามีอยู่ด้วยกันสี่ สี่ฝ่ายที่ที่ทำให้นะครับซึ่งถ้าท่านทราบในสมาชิกจะรู้หมดว่าเป็นองค์ไหนใครทำบ้างนะครับอันนี้ผมไม่ไม่ขายของพวกนี้เด็ดขาดท่านห้ามนะครับดังนั้นใครที่อยากได้ต้องมาที่วัดแดงประชาราษฎร์นะครับเดือดร้อนมาแล้วเดี๋ยวผมผมส่งเคราะห์ให้ฟรีนะฮะ พวกโดนคนคุณไสยขนาดไหนอ่ะ ผมใช้น้ำมนต์เนี่ยรักษาเป็นร้อยคนแล้วนะครับก็ช่วยเขาไปตามกำลัง